ขออนุญาตเนาะไม่ใส่เสื้อเพราะว่าใส่เสื้อเมื่อสักครู่ครับ ตะขาบมันขึ้นแล้วก็ไปอยู่ในเสื้อ เราไม่รู้ครับแต่ถ้าแบบนี้ถ้ามันขึ้นมาเรารู้เลยพอมันไปเกาะอยู่ที่เสื้อ เราก็ไม่รู้เนาะว่าตะขาบมันอยู่อยู่แล้วมันก็เป็นอันตราย ซึ่งผมก็จะไม่ใส่เสื้อนะครับ ไฟถูกตัดแล้วครับ สัญญาณเน็ตก็ไม่มี ก็ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ลงคลิปวันหลังกันแล้วกันนะครับ ไฟไม่มีใช้คืนนี้เราต้องอยู่ได้นะครับก็จะ ทำระบบโซล่าเซลล์ เป็นไฟ ไฟโซล่าเซลล์นะครับสักสองหลอดครับ เพื่อที่จะอย่างน้อยก็มีแสงสว่างเนาะเพื่อความปลอดภัยเพราะไม่งั้นมันจะมืดเลยเทียนก็มีอยู่นะครับแต่ก็กลัวจะไม่พอใช้โซล่าเซลล์ดีกว่านะครับ เดี๋ยวหาจุดเลยครับเพราะแสงแดดยังมีอยู่นะครับ สายไฟยาวไหมลูกชาย
ยาวอยู่ครับ
ยาวอยู่ใช่ไหม จุดนี้น่าจะพอรับแสงแดดได้นะครับ ถ้าตั้งไว้เฉยๆ น้ำพัดไปแน่นอนนะครับจะต้องยึดด้วย เสียมนะครับเสียมปักลงไป
ให้แม่ช่วยทำอะไรไหม
อ่าขอครีมครีมตัดลวดครับ
โอ้โหอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่อยู่ตรงนั้นแหละครับตรงชั้นรองเท้านะครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวใช้มือ มือได้นะครับเพราะว่าลวดไม่ได้เหนียวมากครับ นี่ แล้วเราก็ผูกบันไดไว้ครับ สายไฟถึงใช่ไหมลูกชาย
น่าจะถึงอยู่
ยาวถึงนะโอเคถ้าถึงปุ๊บเดี๋ยวโคมไฟเราก็ไปติดข้างบนนู้นครับ ถ้าไม่ถึงเป็นเรื่องเลยนะลูกชาย
เอาอันนี้ได้ไหมไม่มีครีมอ่ะ
ไหนครับ
แดงๆพ่อเนี่ย
ไหนลองดูครับ อะไรใช้ดัดแปลงได้ก่อนก็ได้ครับ มันน่าจะอยู่ในกล่องเครื่องมือกล่องเครื่องมือ
อยู่ข้างล่าง
น้ำมันจมด้วย
อยู่ตรงตรงตรง
โอ้ ก็ ลองดูครับ
สายไฟจะถึงไหมนี่
อ่าได้อยู่ครับถือไว้ก่อน อยู่เนาะ
ถ้าหมาไม่วิ่งชน
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย หรือจะ ตีลงไปเลย
อืม
โอ้โห แข็งแรงครับ
มีไม่ไปลูก
เมื่อเช้าว่าจะไปช่วยพี่น้อง ตอนนี้ต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับ พี่น้องที่รอรับความช่วยเหลือเนาะก็ อาจจะต้องช่วยตัวเองบ้างครับ หาวิธีเอาเนาะครับ
แล้วเอาอะไรคะเอา
ไฟตัดด้วยนะครับ ผมว่าอีกหลายๆตำบลน้ำท่วมก็จริงไฟไม่ตัดแบบบ้านผมบ้านผมไฟตัดหมดนะครับ ทั้งหมู่บ้าน อาหารการกินต้องนั่นเองแผงครับผม
เอาแผงเหรอ
ลวดแผง ถ้าไม่ถึงผมก็ต้องปักใหม่ กลัวสายไฟไม่ถึงก็คืออย่างน้อยหน้าบ้านเนี่ย มีไฟส่องสว่าง โอ้ถึงอยู่ครับสายยาวครับ
ถอดก่อนก็ได้
โอเค
ได้ได้แป๊บ
นานถึงถึงถึง ลวดเมื่อกี้ลวด ถูกแผง
เดี๋ยวแม่ไปหยิบเอง
อืม ชุดนี้น่าจะประมาณ ห้าหกร้อยบาทนะครับ ลูกชายลองเทสระบบแล้วมันใช้ได้ เดี๋ยวจะให้ลูกชายลอง ลองเปิดสวิตช์ดูเลยครับ รีโมทอยู่ข้างในใช่ไหม เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวให้แม่ไปหยิบรีโมทหลอดไฟอยู่ในบ้านครับ ถูก
สอดสอดไปใต้
อ๋อ ต้องชาร์จไว้ทั้งหมดสอง สองแผงเลยนะครับ ตอนนี้ยังลงคลิปไม่ได้นะครับ วันนี้ลงคลิปไม่ได้ เพราะว่า ระบบไฟฟ้าระบบอินเทอร์เน็ตถูกตัดหมดครับ เดี๋ยววันหลังผมจะ นำนะครับวิดีโอนี้ไปลงให้ผู้ชม ได้ดูนะครับ โดยปกตินะครับ แผงโซล่าเซลล์เนี่ย มันจะต้องเอียงหาแสงแดด ก็คือ ระดับรัศมีนะครับ มันต้องเอียงได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศา แต่ตอนนี้ ไม่ต้องไปสนใจแล้วครับ ขอให้มันได้แสงแดดอย่างเดียวครับ พอได้อยู่เนาะ เดี๋ยวหาอะไรมาตั้งมาผูกไว้
ลงไปช่วยจับตรงนั้นไหม
ไม่ ไม่ต้องรู้ หาทำยังไงถึงจะผูกได้
สวยด้วยลูก หนูเติมไม่ไปนะลูก น้ำน่ะหนูแม่ไปไปอุ้มหนูมาอีกนะ
หมาแมวก็ แตกกันกระเจิงเลยครับ แมวนี่
หายไปตัวหนึ่งหาไม่เห็น
หายไปตัวหนึ่ง <laughs> หาเก้าอี้มา ลอง หลอดไฟไว้ก่อนก็ได้ครับผม
ได้
เก้าอี้เดี๋ยวเก้าอี้มาเพิ่ม น้อยเรากลางคืน ตอนกินข้าวนะครับก็ยังกินหน้าบ้านได้บรรยากาศดี หน้าบ้านติดทะเลหลังบ้านติดทะเลนี่โอ้ คนอีสานบ้านเรานี่ใฝ่ฝันนะครับอยากไปเที่ยวทะเลครับตอนนี้ ได้เที่ยวสมใจนึกแล้วครับวางไว้ก่อนก็ได้นะ โอเคเอามาอีกชุดหนึ่งครับผมมีสองแผง เดี๋ยวผมไปหาลวดมาเพิ่มครับ แล้วก็แม่หยิบรีโมทด้วยรีโมทมันวางอยู่ข้างในจะทดสอบให้ดูเลยว่ามันใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ แคนตัสนะครับ แคคตัส บางส่วนก็เอาขึ้นทันนะครับบางส่วนก็จมอยู่ใต้น้ำครับ
นี่เหรอ
ใช่รีโมทนั่นแหละเดี๋ยวแป๊บนึง
ถ่ายไปแล้ว
อีกแผงหนึ่งครับ รออีกแผงครับ เวลาใช้งานก็จะเปิดทีละดวงนะครับไฟ เพื่อ save เพราะว่ากลัวแสงแดดมันอาจจะ ออกไม่ทั้งวันเนาะกลัวฝนมันจะตกลงมาอีก วันนี้วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก น่าจะเป็น ช่วงสุดท้ายสุดท้ายแล้วครับ ที่จะเจอ depression นะครับ
ไปเหมือนตอนนั้นหมาเล่นเป็นสายไฟไม่ใช่หรอ
อ่าเดี๋ยวเราเราค่อยหาอะไรมาให้ครับ
อืม
ที่จริงหลอดมัน มันต้องหาราวอะไรมาแขวนไว้นะครับ เดี๋ยวเชือกในบ้านมีพอมีอยู่นะครับเชือกฟางเชือกอะไรก็มาแขวนโคมไฟไว้ ขอรีโมทหน่อยนะครับทดสอบหน่อย ขอรีโมทด้วยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
กดเลยครับ เดี๋ยวลองถือ กดกดได้เลยครับ on off อ่า ใช้ได้นะครับ <laughs> off อีกหลอดหนึ่งครับลองอีกหลอดมันใช้สวิตช์ตัวเดียวกันไหม
ได้ได้
อ่าอ่าติดพร้อมกันสองหลอดเลยครับ on off โอเค เนาะ น่าจะมีไฟไฟใช้กันแล้วครับคืนนี้ ชาร์จไปก่อนครับ ขนาดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วครับ ซื้อมานานนะครับยังไม่ได้ติดตั้ง ก็จะได้ใช้ประโยชน์เดี๋ยวจะหา เชือกนะครับหรือหา หาหลักมาตั้งนะครับเพื่อจะติดโคมไฟ ผมว่า แต่มันก็พอดีแหละครับมันอยู่ด้านนู้นถ้ามัน มาตั้งแผงใกล้ๆนี้ครับเดี๋ยว มันจะโดนตัวบ้านเนาะบังแสงทำให้รับ รับแสงแดดได้น้อยครับ
นั่นแหละ ปัญหา
โอเคครับก็ ต้อง ต้องช่วยๆกันแหละครับเนาะตรงไหนที่เราทำเองได้ต้องลงมือทำ แล้วก็ ปัญหานะครับ ทำให้ภัยธรรมชาติเนี่ย มันอยู่กับมนุษย์มาช้านานนะครับอยู่ที่ว่า ว่าเราจะ ดูแลตัวเองช่วยตัวเองยังไงเนาะครับ ซึ่ง พวกเราจะต้อง มีทักษะในการดำเนินชีวิต เขาเรียกว่าวิชาชีวิตเนาะ เรามัวแต่ไปหาความรู้หรือ ไปทำอะไรที่มัน ทำไปแล้วนะครับเก่งจริงแต่ ถึงเวลาเดือดร้อนจะต้องยื่นมือขอความช่วยเหลือคนอื่นตลอดเนี่ยผมว่า วิธีนั้นน่ะ รู้ รู้แต่เอาตัวเองไม่รอดนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์นะ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้อาจจะไม่สุภาพหน่อยต้องขออภัยนะครับผมบอกตอนต้นคลิปวิดีโอแล้วว่าถ้าผมใส่เสื้อแล้วก็เมื่อกี้ไปทำเล้าไก่มานะครับถ้าใส่เสื้อ เวลาเดินไปแบบนี้นะครับหรือไปยกไม้ไปถือของมาเนี่ยมันจะมีพวก สัตว์เลื้อยคลานตะขาบ แมงป่องอย่างเงี้ยครับ มันไต่ขึ้นมาเราก็ไม่รู้ตัวครับมันไต่ขึ้นมาเพราะมันอยู่เกาะตามเสื้อผ้าเราก็จะไม่รู้ มันไม่ได้สัมผัสผิวหนังเราพอปุ๊บ เราไม่รู้เราขยับตัวหน่อยหนึ่งนะครับมันก็ ทำร้ายร่างกายเราเนาะครับก็ เสียงบ้านข้างๆนะครับเสียงไก่ครับน่าจะไก่จมน้ำเหมือนบ้านผมแหละครับแต่ผมยกแผง ทำร้านนะครับต่อขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับมันก็น่าจะช่วยได้สักสองสามวันฝากผู้ชมทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับที่ประสบ
จะได้ไหม
ภาวะภัยพิบัตินะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องนายปอพอเพียงให้ด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยหาแผงเนาะ นะครับกัน
เอาเชือกไว้ได้ไงมันไม่มีที่แขวนเนี่ยอ๋อนู่นไงพ่อ
อืม
เดี๋ยวแม่ไปหาปอปอแก้วต้องอยู่แม่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
ครับ โอเค
เดี๋ยวแม่ไปข้างหลังก็ได้
ครับ